การจัดการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 ของโรงเรียนบ้านทุ่งนาค สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 1 ข้อมูลพื้นฐานของโรงเรียน ผู้บริหาร 1 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา 17 คน และนักเรียนจำนวน 117 คน ผู้บริหารโรงเรียน นายบุญยศเป็นเครือ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทุ่งนาค ภาพกิจกรรมของโรงเรียนในการจัดการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โรงเรียนได้จัดทำคู่มือแนวทางการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ประจำปีการศึกษา 2564 การประชุมวางแผนงานเพื่อมอบหมายภารกิจให้คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาได้ดำเนินการ มีการทำความสะอาดพื้นที่ของโรงเรียน ทั้งอาคารเรียนบริเวณโรงเรียน โต๊ะเก้าอี้ รวมทั้งมีหน่วยงานจากภายนอกเข้ามาฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อโดยองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองลีง มีการกำกับติดตามจากทางอำเภอจอมพระ องค์การบริหารส่วนตำบลเมืองลีง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล อสม.และกำนันผู้ใหญ่บ้าน โดยในช่วงแรกมีการประเมินตนเองและประเมินจากหน่วยงานภายนอกให้สามารถเปิดเรียนแบบออนไซต์ได้ โดยโรงเรียนได้ดำเนินการคัดกรองนักเรียน ครู ผู้ปกครอง และผู้มาติดต่อราชการ มีการวัดไข้ ล้างมือด้วยเจลและแอลกอฮอล์ และบันทึกข้อมูลการคัดกรอง หลังจากเปิดเรียนแบบออนไซต์ได้ระยะหนึ่ง ได้มีการติดต่อประสานงานกับอสม.และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล พบว่าทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล ได้แจ้งว่ามีการเข้าออกของแรงงานที่มาจากพื้นที่เสี่ยงเข้ามาในหมู่บ้าน โรงเรียนจึงปรับเปลี่ยนจากการเรียนการสอนแบบออนไซต์เป็น on hand โดยได้มีการทำประกาศจากโรงเรียนให้นักเรียนและผู้ปกครองทราบ และจัดทำใบงานแบบฝึกหัดส่งมอบให้กับนักเรียน รวมถึงการมอบเงินค่าอาหารกลางวัน นมโรงเรียนในช่วงต้นสัปดาห์ ครูมีการกำกับติดตามการทำงานของนักเรียน โดยมีนักเรียนบางส่วนที่เป็นกลุ่มย่อย ครูนัดมาอธิบายเนื้อหา และโดยส่วนใหญ่ครูประสานงานและติดตามการทำงานผ่านสื่อ ซึ่งได้แก่กลุ่มไลน์และกลุ่มเฟซของประจำชั้นเรียน โดยมีครูประจำชั้น ครูประจำวิชา หัวหน้าวิชาการ และผู้อำนวยการอยู่ในกลุ่มแต่ละกลุ่ม ครูมีการอธิบายงานผ่านกลุ่มต่างๆ โดยใช้วิดีโอคอลและการแชทกลุ่ม ครูรับใบงานและแบบฝึกหัดจากนักเรียน ช่วงปลายสัปดาห์และตรวจผลงาน นอกจากนี้ยังมีเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสถานีตำรวจภูธรประจำตำบล เข้ามาตรวจตราดูแลสถานการณ์อย่างใกล้ชิดทุกวัน ผลการจัดการเรียนการสอนที่ผ่านมาพบจุดเด่นคือ นักเรียนและผู้ปกครองมีความกระตือรือร้นในการติดต่อสื่อสารกับครูและโรงเรียนมากขึ้น จุดที่ควรพัฒนาคือ นักเรียนยังไม่เข้าใจเนื้อหาในบางรายวิชา การแก้ไขปรับปรุง โดยครูอธิบายเนื้อหาผ่านไลน์กลุ่มและเฟซกลุ่ม การประสานระหว่างนักเรียนและผู้ปกครอง โดยการประสานผ่านไลน์กลุ่ม เฟซกลุ่มและทางโทรศัพท์ การประสานงานความร่วมมือกับชุมชน ประสานงานโดยผ่านหอกระจายข่าวของหมู่บ้าน ข้อค้นพบจากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในสถานการณ์ปัจจุบัน พบว่าผู้ปกครองใส่ใจดูแลนักเรียนมากขึ้น และติดตามการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนอย่างสม่ำเสมอ ไม่ว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 จะคลี่คลายลงหรือรุนแรงมากขึ้น ผู้บริหารคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนบ้านทุ่งนาคจะมุ่งมั่นจัดการศึกษาให้เต็มกำลังความสามารถ ภายใต้สถานการณ์ที่เกิดขึ้น โดยยึดหลักความปลอดภัยของผู้เรียนเป็นหลัก และพร้อมที่จะพัฒนาให้เขาก้าวข้ามวิกฤตนี้ให้จงได้ เพื่อให้เขาเป็นพลเมืองที่ดีมีคุณภาพในอนาคตสืบต่อไป